สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next Gen ตัว Standard นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Standard นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สี่คูณสี่ นะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหน่อยได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เราได้ติดตั้งกระจังหน้า ทรงแรปเตอร์ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟอนต์อักษร F O R D เป็นสีดำนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็ติดตั้งไฟหรี่สีส้ม สาม ดวงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วเรามาดูไฟด้านข้างกันเลยนะคะ ไฟด้านข้างตัวนี้นะคะ เราทำการเปลี่ยนติดตั้งให้กับลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็ได้ติดตั้งไฟวิ่งกลางวันเป็นแบบ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกเราก็ติดให้ลูกค้าใหม่นะคะ ตัวนี้อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะว่าเราได้ทำการติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ มาตัวคิ้วขอบล้อเลยนะคะ คิ้วขอบคิ้วขอบล้อตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางของเขาจะอยู่ที่ซีรีส์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นล้อแม็ก สีดำล้วนเลยนะคะ ตัวนี้ทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนแก้มข้างนะคะ ขนาดใหญ่เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะคะ ขนาดใหญ่ กระจกมองข้างสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์เราก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ ฟิล์มเราติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ส่วนบันไดข้างนะคะ ตัวนี้เป็นบันไดข้างขนาดใหญ่นะคะ เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ ทำให้ลูกค้าเหยียบขึ้นลงรถได้อย่างสบายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังคันนี้เราก็ได้ติดตั้ง roll bar เหล็กขนาดใหญ่ให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยนะคะ อันนี้เราติดตั้งให้กับลูกค้าใหม่เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ สี่คูณสี่ เลยนะคะ บ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับมือเปิดกระบะท้ายขนาดใหญ่นะคะทำให้เปิดได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ford นะคะ ขนาดใหญ่เช่นกันรองพื้นด้วยสีน้ำเงินตัดด้วยโครเมียมนะคะทำให้โลโก้ดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ กันชนท้ายนะคะ เราได้ติดตั้งให้กับลูกค้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กขนาดใหญ่นะคะ แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวลากจูงนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถใช้งาน กระบะตอนเดียวแคปหรือว่าจะเป็นแบบแต่งไม่แต่งนะคะ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ หรือว่าลูกค้าจะโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนการซื้อก่อนการจองได้เลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการลูกค้าทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาทำไฟแนนซ์ที่กรุงเทพนะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะสำหรับ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ หน่อยขอฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ